ดีค่ะนะวิชาภาษาไทยของครูสุนันท์นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการอ่านคำที่มีตัวพยัญชนะและสระที่ไม่ออกเสียงนะคะคำในภาษาไทยบางคำเนี่ยนะคะเวลาอ่านเนี่ยจะไม่ออกเสียงตัวพยัญชนะและก็สระที่อยู่ในคำนั้นๆนะคะเราก็ไปดูจากคลิปกันได้เลยนะคะว่ามันมีลักษณะเป็นอย่างไรและมีกี่กี่ลักษณะนะคะอ่าสำหรับลำดับแรกนะคะเราก็ยังอยู่ในหนังสือภาษาไทยเช่นเดิมนะคะคือเล่มสีฟ้านะคะแล้วนักเรียนก็เปิดหนังสือหน้าเจ็ดสิบสามวันนี้เราจะเรียนกันในเรื่องของการอ่านคำที่ไม่ออกเสียงพยัญชนะและสระนะคะอ่าอันนี้นักเรียนก็มาดูไปพร้อมๆกันเลยว่ามันมีลักษณะอย่างไรนะคะคำในภาษาไทยบางคำเวลาอ่านจะไม่ออกเสียงพยัญชนะหรือสระที่อยู่ในคำนั้นเช่นนะข้อที่หนึ่งไม่ออกเสียงตัวรอหรือตัวหอซึ่งเมื่ออยู่กลางคำและไม่มีเครื่องหมายทันตคาตกำกับเช่นคำว่าศาสตร์อ่านว่าศาสตร์พรหมอ่านว่าพรหมเสริมอ่านว่าเสริมนักเรียนจะสังเกตว่าตัวรอเรือหอหีบจะไม่ออกเสียงนะคะนะตัวในหนังสือจะเป็นตัวสีฟ้าคือจะมีความแตกต่างจากตัวอักษรตัวอื่นนะข้อที่สองไม่ออกเสียงรอเรือที่อยู่ท้ายพยัญชนะตัวสะกดเช่นคำว่าจักอ่านว่าจักมิตรอ่านว่ามิตรบาทอ่านว่าบาทนะคะข้อที่สามไม่ออกเสียงสระอิหรือสระอุที่ใช้กำกับพยัญชนะตัวสะกดในบางคำเช่นคำว่าเกตอ่านว่าเกตเหตุอ่านว่าเหตุญาติอ่านว่าญาติปฏิบัติอ่านว่าปฏิบัตินักเรียนจะเห็นว่าคำว่าเกตกเอตอุอ่านว่าเกตเราไม่ได้อ่านว่าเกตุนะคะเพราะฉะนั้นตัวสระอุจะไม่ออกเสียงเหตุเราก็ไม่ได้อ่านว่าเหตุเราอ่านว่าเหตุเพราะฉะนั้นสระอุก็ไม่ออกเสียงญาติมีตัวสระอินะคะตรงตัวสะกดแต่เราไม่ได้อ่านว่ายาติเราอ่านว่าญาติเพราะฉะนั้นตัวสระอิก็ไม่ออกเสียงปฏิบัติก็เหมือนกันนะคะนะคำว่าบัตรมีตอสะกดแล้วก็มีสระอิอยู่บนตัวตอคือบนพยัญชนะตัวตอแต่เราอ่านว่าปฏิบัติเราไม่ได้อ่านว่าปฏิบัตินะคะเพราะฉะนั้นตัวที่เป็นสีฟ้าในหนังสือจะไม่อ่านออกเสียงตอนนี้ เรื่องน่ารู้นะคะทันตคาตอ่านว่าทันทคาตอันนี้ก็เครื่องหมายที่เราเรียกกันทั่วๆไปก็คือเครื่องหมายกาลันเครื่องหมายกาลันนะคะตอนนี้แต่เครื่องหมายอันนี้เขาเรียกว่าเครื่องหมายทันตคาตนะคะเมื่ออยู่บนพยัญชนะและสระใดพยัญชนะและสระตัวนั้นจะไม่อ่านออกเสียงนักเรียนจำให้ดีเลยนะคะถ้ามีไม้ทันตคาตเนี่ยอยู่บนพยัญชนะตัวนั้นจะไม่ออกเสียงนะคะ อ่านักเรียนเปิดไปหน้าที่ เจ็ดสิบสี่นะคะ เรามาอ่านคำที่มีทั้งสระและพยัญชนะที่ไม่ออกเสียงนะคะ คำที่หนึ่ง จิต ธาตุปรารถนาพยาธิเนตรสมัคร ภูมิใจ สมบัติสามารถมาตรประวัติบัตร นักเรียนจะสังเกตว่ามีทั้งสระ ที่ไม่ออกเสียง และพยัญชนะที่อยู่ตรงกลางคำและก็ข้างหลังคำที่ไม่ออกเสียงรอเรือที่อยู่ตรงกลางเช่นปรารถนานะคะอันนี้อยู่ตรงกลางคำคำว่ามาดก็คือรอเรืออยู่ท้ายคำนะท้ายคำเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องสังเกตในใน สี่เหลี่ยมที่เป็น สีม่วงเนี่ยจะมีคำที่มีสระพยัญชนะนะคะที่ไม่ออกเสียงนะคะ ตอนนี้ เราก็มาดูกันว่า นะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะวันนี้มีงาน ให้ทำในเล่มสีชมพู ตอนนี้การบ้านนะคะจะให้นักเรียน นำคำที่อยู่ในกรอบ สี่เหลี่ยมสีเขียวเนี่ยนะคะไปใส่ในช่องนะที่เป็นกลุ่มคำที่คำที่ไม่ออกเสียงพยัญชนะ คำที่ไม่ออกเสียงสระเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องเลือกคำจากตรงนี้นะคะจากในช่องสี่เหลี่ยม สีเขียวเนี่ยมาลงในกลุ่มช่องสีฟ้าเนี่ยนะคะที่มีนกกับ รูป นี้เดาเนาะครูว่าน่าจะเป็นม้าลายให้นักเรียนเลือกคำนะคะมาใส่ในกลุ่มนี้ นะอันนี้คือการบ้านนะคะในเล่มสีชมพูหน้าหกสิบสี่นะคะอ่าวันนี้ก็สวัสดีเพียงเท่านี้นะคะ